สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์มสามบาทห้าบาท ในช่วงต้นสัปดาห์วันจันทร์ครับ Blues Today ก็ยังมีข่าวสารของเชลซีมาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานนะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปรับฟังข่าวในวันนี้ครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างทาง เครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดาแล้วก็เรดเลมอนโซดาครับ มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็อย่าลืมนะฮะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยครับ เป็นทางด้านบ๊วยเลมอนโซดาครับ เฉดใหม่ของความสดชื่นที่แตกต่างนะครับ ก็ลองไป test กันได้ฮะ กระป๋องสีเขียวครับ ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ แล้วก็ขอบคุณ Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับ แรงท้าฝนกับราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียง หกจุดเก้าเก้า แสนบาท ตอกย้ำ เอ็ม พี วี สุดคุ้มค่าครับ พร้อมขับฟรีถึง เก้าสิบ วันหรือผ่อนเริ่มต้น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีจำนวนจำกัดนะครับ ใครสนใจรถยนต์ Suzuki Ertiga Smart Hybrid ก็ไปดูกันได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ ไปว่าถึงข่าวที่น่าสนใจนะฮะ มีอะไรกันบ้างนะครับ ก็มีรายงานจาก โก ดอท คอม บอกว่าอังเดรซานโตสและเพื่อนร่วมทีมชาติบราซิล ต้องหนีออกจากห้องพักในโรงแรมระหว่างเก็บตัวทีมชาติในประเทศโมร็อกโกครับเนื่องจากมีเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปไม่ต่ำกว่า แปดร้อย คน เมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา เบื้องต้นทีมชาติบราซิลยืนยันว่าทุกคนในแคมป์ทีมชาติเนี่ยยังปลอดภัยดีนะครับ ขณะเดียวกันครับ มีสื่อรายงานบอกว่าเมื่อถูกถามว่าเชลซีห่างไกลจากการคว้าแชมป์แค่ไหน โปเชตติโน่เนี่ยก็ออกมาตอบครับบอกว่าผมคิดว่าไม่กี่เดือนนะครับ เราต้องการคว้าแชมป์ให้ได้ในซีซั่นนี้เลยทุกคนที่มีส่วนร่วมกับทีมต่างต้องการคว้าชัยชนะ เราไม่มีเวลามาคิดมากเรื่องอนาคตแล้วนะครับ เราต้องโชว์ฟอร์มวันนี้เลยนะครับ ขณะเดียวกันมีบทสัมภาษณ์ของแกรี่เคฮิลครับ ที่พูดถึงเชลซีในเวลานี้ เขาบอกว่าเวลาที่คุณอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยทีมกำลังพัฒนาและมีการเปลี่ยนแปลง เมื่อก่อนตอนที่เราประสบความสำเร็จ เป็นเพราะเรามีแกนกลางของทีมแล้วนะครับ แล้วค่อยๆเสริมทัพเข้ามาอีก หนึ่งถึงสอง คนมันเลยง่ายกว่าในการปรับตัวของนักเตะใหม่เข้าสู่ระบบทีมและก็สโมสร แต่พอคุณมีการเปลี่ยนแปลงมากขนาดนี้เนี่ยมันต้องใช้เวลานักเตะกลุ่มนี้มีความสามารถอยู่แล้วครับ แต่ต้องให้พวกเขามีประสบการณ์มากขึ้นอีกนิด ซึ่งผู้จัดการทีมเองมีประสบการณ์เยอะมากใน Premier League ผมหวังว่าเขาจะเป็นคนที่เหมาะสมมากๆ ที่จะพานักเตะหนุ่มๆผ่านช่วงเวลานี้ไปได้นะครับ อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของทางแกรี่เคฮิลนะฮะ ขณะเดียวกันครับ ก็จอห์นเทอร์รี่ครับได้เลือกแฟรงค์ลัมพาร์ดครับเป็นนักเตะเชลซีที่ดีที่สุดตลอดกาลของเขานะครับ นอกจากนี้ฮะยังมีภาพของมารีนากานอฟสกายาครับกลับมาที่เชลซีสองครั้งนะฮะในเดือนที่ผ่านมาแต่เธอไม่ใช่แขกของเคลียร์เลคแคปิตอลและท็อตโบลี่ทั้งสองครั้งนะครับพูดง่ายว่าก็คงกลับมามาดูเชลซีอย่างเดียวแหละแต่ว่าก็ไม่ได้ ถูกเชิญจากท็อตโบลี่แต่อย่างใดนะฮะ ขณะเดียวกันแมตต์ลอบอกว่ามารีนากานอฟสกายามีเพื่อนของเธอเนี่ยชวนมาดูเกมเชลซีเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาและเธอซื้อตั๋วเข้าชมแมตช์เกม for Ukraine ด้วยตัวเองเมื่อเดือนที่ผ่านมาอีกด้วยนะครับก็ไม่ได้มีใคร support นะฮะเธอซื้อด้วยตัวของเธอเองนะฮะนอกจากนี้ครับโปเชติโน่ครับออกมาพูดถึงตลาดซื้อขายที่ผ่านมาครับเขาบอกว่ามันหนักหนามากครับผมรู้ตัวตั้งแต่ก่อนจะเข้ามาอยู่กับเชลซีแล้วว่ามันจะยากแบบนี้นี่คือสาเหตุที่ผมไม่บ่นหรือพูดอะไรในแง่ลบผมว่ามันดีซะอีกครับเพราะว่ามันคือโปรเจกต์ที่พวกเขาสร้างขึ้นมาและยึดถือมันเอาไว้นะครับ นอกจากนี้ฮะจอห์นเทอร์รี่พูดถึงครั้ง ที่แมนซิตี้เนี่ยยื่นข้อเสนอ ยี่สิบเก้า ล้านปอนด์เนี่ยที่จะขอซื้อจอห์นเทอร์รี่ไปร่วมทีมนะครับเขาบอกผมถามโรมันว่าคุณอยากขายผมทิ้งไหม เขาตอบว่าไม่อยากครับผมเลยบอกไปว่าผมต้องการอยู่เชลซีไปตลอดอาชีพการค้าแข้งของผมและนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็สุดท้ายเสี่ยหมีไม่ขายนะครับก็เลยทำให้จอห์นเทอร์รี่อยู่กับทีมต่อ ขณะเดียวกันมีรายงานจากฟุตบอลทรานเฟอร์ครับบอกว่าเชลซีบาร์เซโลนาและไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็พยายามจะเซ็นสัญญากับมาโกวารัตติในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ นอกจากนี้ฮะ Evening Standard รายงานบอกว่าสเปอร์เนี่ยใกล้คว้าตัวลูก้าวุชโควิชครับกองหลังดาวรุ่งของโครเอเชียวัย สิบหก ปีจากทีมไฮดุกสปริตครับหลังจากนักเตะเคยตกเป็นข่าวกับเชลซีลิเวอร์พูลเปแอสเชและแมนซิตี้แต่นักเตะจะยังไม่ย้ายไปสเปอร์จนกว่าจะถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งโรมาโน่ก็รายงานบอกว่าสเปอร์เนี่ยบรรลุข้อตกลงกับทั้งทางวุสโควิชแล้วก็ไฮดุกสปริตเรียบร้อยนะครับเหลือเพียงแค่เตรียมรอเอกสาร ในการย้ายทีมเท่านั้นนะฮะ ก็ทางวุสโควิชเนี่ยอายุ สิบหก ปีได้รับการยกย่องว่าเป็นเซนเตอร์แบ็กอนาคตไกลแล้วก็ตกเป็นข่าวกับหลายสโมสรจากห้าลีกท็อปของยุโรปนะครับนอกจากนี้ยังเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ทำประตูให้กับต้นสังกัดครับเขายิงประตูใส่โอซีเอ็กในรอบแปดทีมสุดท้ายของบอลถ้วยด้วยอายุเพียงแค่ สิบหก ปีกับ ห้า วันเท่านั้นนะฮะ ขณะเดียวกันครับมีรายงานจากคอร์ตออฟไซด์ครับบอกว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยบอกปัดข้อเสนอของเชลซีลิเวอร์พูลและนิวคาสเซิลเพื่อขอซื้อตัวนิโคโลบาเรล่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่นักเตะวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้อาจย้ายทีมได้ในปีหน้าด้วยค่าตัวประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านปอนด์นะครับโอ้ถ้าค่าตัวระดับนั้นก็ เชลซีก็น่าลองนะสำหรับทางนิโคโลบาเรล่านะครับขณะที่กิฟมี่สปอร์ตรายงานว่าเอดานาซาปฏิเสธข้อเสนอของพาเลสที่จะดึงตัวเขาไปร่วมทีมท่ามกลางกระแสว่าอาซาจะแขวนสตั๊ดในเร็วๆนี้นะครับก็ดูแล้วน่าจะไปแน่นะฮะสำหรับทางเอดานาซาก็คือเลิกเล่นแน่นอนนะครับ ที่เหลือก็มีข่าวของหลุยส์ลูเบเรสครับประธานสหพันธ์ฟุตบอลสเปนสุดท้ายครับ เรียกว่ากดดันทนไม่ไหวประกาศลาออกจากตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากเหตุการณ์จูบนักเตะหญิงในพิธีรับเหรียญแชมป์โลกนะครับแหมก่อนหน้านี้ก็ นะพยายามจะยื้ออยู่นานแต่สุดท้ายก็ต้องลาออกนะครับรวมไปถึงข่าวใหญ่เรื่องของแอนโทนีครับแถลงการฉบับเต็มฮะยืนยันว่าจะไม่ได้กลับมาซ้อมกับแมนยูไนเต็ดหลังจากเบรกทีมชาตินะครับก็ถูกสโมสรเนี่ยพักเบรกชั่วคราวจากกรณีที่มีข่าวว่าเจ้าตัวไปทำร้ายเรียกว่าแฟนสาวนะครับสำหรับแอนโทนีนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่ นำมาฝากกันนะครับเพื่อนๆมีความเห็นว่าอย่างไรกับเชลซีที่สนใจนิโคโลบาเรล่านี่คืออีกหนึ่งตัวครับที่ผมชอบมากๆนะครับอยากให้คว้ามาร่วมทีมแต่ว่ายากแล้วล่ะถ้าเรามีไคเซโดมีลาเวียมีเอนโซเนี่ยโอกาสกับนิโคโลบาเรล่าผมว่าตีไว้เป็นลือได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ